สวัสดีตอนเช้าๆจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็อากาศติดลบ3องศาเนาะค่ะพี่น้องสาวพิกุลก็พาหมาออกมาย่างแล้วก็สิเตรียมตัวออกไปข้างนอกเนาะค่ะมื้อนี้ นัดเจอกับหมู่เนาะค่ะ พี่น้องเมืองที่เห็นขาวๆรอบๆสาวพิกุลเนาะค่ะ ก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่หนาวมากๆแล้วเวลาออกมาเดินก็จะลื่นเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวพิกุลจะให้เมืองเด้อจ้าว่าน้ำแข็ง <laughs> หลายปานใดเด้อจ้าไปชมเลยค่ะ นี่จ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือทางเดินเนาะค่ะ อันนี้ก็จะมีแต่น้ำแข็งเด้อค่ะ พี่น้องบ่แม่นว่าดินเนาะค่ะ น้ำแข็งเพิ่นอยู่ทางเทิงเนาะค่ะ เวลาเฮาย่างจังซี่ มันก็จะลื่นมากๆเลย แล้วเทิงต้นไม้ที่เป็นสีขาวๆแบบนั้น ก็คือน้ำแข็งเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมากเนาะค่ะ ถ้าเราเอาขวดน้ำไปวางข้างนอกนี่ มันก็จะเป็นน้ำแข็งเหมือนกันเนาะค่ะ ช่วงนี้นี่ ถ้าเขาอยากให้อีหยังเย็นเร็วๆเขาก็เอาวางนอกบ้านเลยเนาะค่ะ มันก็จะ แข็งไว้เนาะค่ะ หรือว่าเย็นไว้นั่นเอง อุ้ยหนาวคักหนาวเนี่ยจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้สาวพิกุลก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกินเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ยุ่งมากยุ่งทั้ง เฮ็ดงานยุ่งทั้งซื้อของขวัญห่อของขวัญเนาะค่ะ ว่าอีกบ่จักมื้อก็ถึงเทศกาลคริสต์มาสเนาะค่ะ เทศกาลคริสต์มาสอยู่เมืองนอกก็ จะเป็นที่อีหยังที่ใหญ่เนาะค่ะ เพราะว่าก็เหมือน ช่วงเทศกาลปีใหม่บ้านเฮาแหละพี่น้อง เป็นยังไงจ้าบรรยากาศสวยแต่หนาวมากค่ะพี่น้องค่ะ นี่จ้าพี่น้องต้นไม้ก็มีแต่น้ำแข็งเนาะค่ะ สวยงามแต่ว่าหนาวเหน็บเหลือเกิน เห็นว่าจ้านี่ทางเดินก็เป็นน้ำแข็งนะจ้าพี่น้องจ้าเวลาเดินก็ต้องค่อยๆเดินเนาะค่ะบ่งั้นกะ สามารถล้มแขนขาหักได้เนาะค่ะ อันนี้เมืองพี่น้อง ต้นไม้มีแต่น้ำแข็งเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวพิกุลจะพาเมืองทางนี้จ้ะ หนาวมาก มือนี่แข็งเลยจ้ะพี่น้องจ้า เมืองค่ะ อันนั้นคือน้ำแข็งเนาะค่ะ บรรยากาศรอบๆจ้า หนาวมากๆ